เร็ว
เอา เปลี่ยนเหยื่อแล้วกินแล้วทีเนี้ย
เอา จะลงไปไกลแล้วเด้
เปลี่ยนตำแหน่งดิ
เปลี่ยนตำแหน่งก็ช้ากันเกินไปแล้ว ก็บอกให้ตีไปไกลๆ ตีไปไกลๆ แต่แรกนะ
ก็บ่ตีกันเลย เดี๋ยวมันปลามัน
หางแดง
ล้างมา เปลี่ยนมุม เดี๋ยวกินนะ
ตะเพียนทองครับ ตะเพียนทอง <laughs> คือกะมังเนาะ
ตอนนี้กะพงมาเป็นที่แล้ว
ทรงมันนะ
สามตัวแล้ว เอา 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 เอา
เอา เอา เอา
ตะยุดมา
เอา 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 มัวละ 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 เอาไปพุ้นอีกละ ลานไปดูอะไรเนี่ย
นี่ปลาปลาช่อนมะ เอาเหรอ กินคันไหนเนี่ย
คันนี้แหละ อันนี้ติดเกี่ยวกันนะ
โอเค
ปลามีมันติดอยู่นี่
โอเค โอเค อันนี้หลุดละ ปลามาได้เลย
ปลานี้ ตักกระวุนนี้นะทีนี้
ไงดี
มี
มีบ่ ที่ตักอ่ะ
ตัวนี้มีไหมเนี่ย มันติดเนี่ย มันติดใช่ไหม
มันติด เอาวางไว้ก่อน
วางนะ
มีบ่ มาแล้ว
ตัวใหญ่เหรอ
เบ็ด 01 เบ็ดมันเล็ก โอเคไหม
ยานมันหลุด
มา มา
โอ้ สีแม่ว่า
เฮ้ย ไปให้ไกลๆ แม่
โอ้ ตะเพียนนะ
ตะเพียนดิ โอ้ เนาะ
เบ็ดมันเล็ก
ปลาบ่ค่อยได้ดึงเลย จำบ่ได้เลย ปลานิลเป็นตัวบ่ได้
ปลาไม่
มันตัวใหญ่หลาย
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มากด้วย
ตัวใหญ่นะ
ใหญ่มากครับ
แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตั้งแต่เช้ามาได้ตัวใหญ่ตัวนี้ก็
6 ขีด 7 ขีดนี่เนี่ย
เอาไป
ถึงบ่
โอ้ ตัวใหญ่ว่ะ
เบ็ดมันเล็กไงเนี่ย เหรอ ตัวนิดเดียวเอง
เนอะ ดีไหม ว่าทำไมมันชาก <laughs> เบ็ด ขนาดเบ็ดวิ่งเลย
ไหนไหน มันเกี่ยวแก้มนิดเดียวเองเนี่ย
นะ เบ็ดวิ่งเลยอะ
โอ้
ตัวเบ็ดนี่นะ
ตัวมันใหญ่นี่
ตัวใหญ่แท้
อันนั้นถุง ฮะ
เอ้า
แล้วถุงใครอะตัวนั้นอะ ใส่ถุงผมก็ได้นะ ถุงใครในถุงเนี้ย
เอาไปถุงเขาด้วยนะ
เอาใส่ถุงในรถนะ มีก่อ
เอาลงน้ำก่อน โอ้ย ใครมาแทรกระเบิดมือ
เดี๋ยวได้ตัวใหญ่อะ คนละเจ้าครับ ครับ
โอ้ ทั้งวันนะ ตั้งแต่เช้านะ
สมมติว่าซูม 10x 100x เลย เธอไปอยู่ตั้งไกลนะ
เอาให้เห็นบรรยากาศมุมกว้างได้ไหม
หวานจัด
หวาน แดงแล้ว
ตะเพียนนี่กะ
น้องเขาคือตัวใหญ่ เขาคือตัวน้อยๆ นะ
เอา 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 เอา
เป็นเด็กกันเมียตกปลาเชิงอนุรักษ์ที่
โอ้ น่าสิ โอ้ ที่ตักอะเนาะ ใช้ได้วะ
ตักให้อยู่
กลับแล้ว เสร็จแล้ว
คานเข้ากองเด็
โอ้
ตกหอมปล่อยหอมมา
ตกปลาเชิงอนุรักษ์เลย เชิงอนุรักษ์อะ
อย่าอนุรักษ์หลาย
ก้างเยอะ
ก้างเยอะไม่กิน
เยอะเดี๋ยวนะ บ่สนใจแล้วชั่วโมงนะ นั่งเบิ่ง
ก้างเยอะไม่กิน
บอกว่าได้ห้าตัว ก้างมันเยอะ
อย่างนี้นะ เขาซื้อมาจาก 100 บ่ได้ อันนี้ 10 โลแม่งเฮโลเบิดเลย แรงนะ
แม่น
10 โลแม่งเฮโลเบิดเลย
เฮโลแล้วมาสร้างของมันล้ำเลย
เขาก็มา 5 โลเขาก็มา ดี
ปลามันดึงมันไม่ค่อยติด ตั้งแต่ 0.8 ทีแรกก็ติดดี เออ มาไม่ติดอีก ปลาแดงนะมันมากวนนะ แดงน้อยนะ เท่า 2 นิ้วเนี่ย
เออ ลดลงอีก
เออ แต่ถ้าว่ามันมีปลาแดงมาเข้ากินกวนบ่อยๆ อย่างนี้ มีปลาเข้าปลาอื่น